ปาบอกกูอีกแล้ว
คุณปอมูลู
เปาลูมู
เชี่ย คุณบาสเลออนหมัดมันแค่ tier A เองนะเว้ย
โอ้ยเฮีย สว่างไปไกลเฮียเลออนทอนฟ้าของจริง แต่ของดีเฮียให้เก็บไว้เถอะ
ผมไม่รู้อ่ะ
ไม่ได้พูดถูกเลือกอะไรไม่ได้หรอกเรื่องทอนฟ้า
ผม
โห
ผมไปเลื่อนเฟซพอดี
เชี่ยพี่ผมมีเป้าหมายว่ะหลีได้หลุงเนี่ย กับคุณเปาไม่รู้
ไม่ไหวหรอก ไม่ไหวหรอก
อะไรไม่ไหวคุณคุณเก่งกว่าผมเยอะแล้วนะ
เฮ้ยคุณไม่ไหวกับผม
หลีได้หลุง ผมจะอะไรไม่ไหวคุณผม
เก็บนกให้พี่ชายดีกว่า
ผม
จะใช้ชีวิตยังไงอะทีเนี้ย
ถ้าถ้าเป็นถนนใหญ่
อ๋อแต่
แต่ขับในซอยได้ใช่ไหม
จริงๆในซอยมันก็ไม่รู้อ่ะอันนี้อันนี้ไม่รู้จริงแต่ แต่ถนนใหญ่มึงโดน
คือเดินกลับบ้านอยู่เกือบปั่นจักรยานกลับบ้านตำรวจรวบอ่ะเฮ้ยซ้อนสอง ร้องเลย ผมไปตามหามอไซค์นี่
แล้วอะไรลุมกูสองคนนะ ไม่ตอนแรกลุมสองคนนะเว้ยสักพักเป็นลุมสามไอ้เหี้ย
โดนเลย
สวัสดีคุณ
ถึงตีไม่เข้าไว้
โอ้โหกูยิงไม่เข้า
นี่เนี่ย นี่เนี่ย
ค้างนะ
อย่าเพิ่งดึงพี่
กลางนะเขียนอะไรตรงนี้
โอ้เขาจิตใจเขา
หยิบไอ้นั่นมา
Why are you running? Why are you running?
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูตอนไหนทางก่อนทำ damage กันเลย
ยังไงวะ
โอ้ skill หมด skill หมด skill หมด
หนีแล้ว
คือแบบไอ้เหี้ยกูจะโดนล้วงอย่างเดียวเลยเลย
ล้วงอะไรพี่
ดีกว่า
เกมนี้คนลงไม่ค่อยมีนะพี่
ยุกี้เนี่ยวิ่งมาจากกูเนี่ยสไลด์สไลด์มาหากูอย่างเดียว
นักแข่ง
เสียไม่เกี่ยวคนเออคือเดี๋ยวมึงกู
โอ้ยเอาเอาเก็บทางเอา กด auto ไม่ออก ตีเข้าไป
Bruh, bruh.
ลองดูเลย ตีจน skill รีสามรอบมันยังไม่เริ่มไม่ลดเลย
ไม่ผมไม่ลดหรอกผมกันคิดที่ข้อ
ผมไม่ได้เล่นคี
ไม่ผมไม่ลดหรอก
กูได้เล่นขี้
ผมเล่นคีเลย
ไม่ลดหรอก
Hi honey
อุ้ย
โอ้ย
โอเค
จองร้านจองผ่าน
หยุดหยุดหยุดร้านพี่ชาย
คาน่าไม่ได้เปลี่ยนมา
ผมเหลือยี่สิบ
ผมรับไม่ได้
ทำไมถึงลากไม่ได้
ทำร้ายพี่ชายผม
อุ้ย
วิ่ง
แบบกลับมา
โอ้ยหนึ่งจะได้โฟน
อะไรวะ
อะไรวะนะคุณ
ฮัลโหลฮัลโหล
โอ้ยรูนแต่ละอัน
ไอ้กูก็นิ่งพอแหละจริงเอ้ยแต่ไอ้ที่นี่ไม่เอา
ไม่ไปไหน
นี่
แฟนสาวอยากคุยด้วย
แฟนสาวอยากคุยด้วย
แฟนสาวเบียนก้าอยากคุยด้วย
โอ้ยว่าผมไม่รู้จะช่วยไงวะเดี๋ยวผมช่วยได้แค่นี้แหละ
โอ้ยโดนอยู่ดี
สวัสดีครับพี่เดี๋ยวคุยกันหน่อยไหมพี่
ผมกดได้แค่ พี ยู อี อ่ะสมมติ
ไม่มีใครยึดกลางเลยไม่นะ
เราเราเราคุยกันหน่อยพี่
ไอ้เหี้ยไม่ไม่โดน
ไปกัน damage เสริมนะ
อันไหนคือกันคีอ่ะพี่อันนี้พี่หยิบมาเหรอ
กันคีกับคุณไม่กัน damage เสริม
ไอ้ที่รูปมันรูปเป็นเป็นรูปแล้ว
ไม่เอา
มอไซค์มอไซค์ญี่ปุ่น
เอ้ยคุณโบสุโถเด็กแว้นเหรอ
เออเด็กวัดเก่าเนี่ย
เลงอ่ะนักเลงอ่ะโอ้
โ
อ้ยขอโทษที
มีคนจะเกาะตัวเองว่ะ
ผมน่าจะหยิบฟิลิกไอสกินตำรวจมาแล้วจับพี่ชาย
ผมแค่จะหาเรื่องเลย
นี่เนี่ย
มึงเก่งชิบหายเลยอะไรวะ
Nope
โอ้ยโอ้ยนี่เหี้ยอะไรกูเนี่ยเว้ย
เหนียว
เพราะมันแบบไม่ได้เล่นอาคาน่าไม่เคยเล่นไอ้นี่สาย
ปิ้ง
เทพ
ชอบเลยจีชอบปิ้งชอบเลย
นี่เนี่ย
ปิ้ง
โอ้ยอันนี้ราคาโฆษณาเท่าไหร่ครับ
ไม่
ยี่สิบ Robux
นั่นแหละไอ้เหี้ยเขาเล่นกูแล้วน่ะเขาล็อกแล้วเขาล็อกออนแล้ว
ใครเล็งไม่มีใครเล็งพี่
โอ้
คุณกี่ล็อกออนกูแล้วนะล็อกออนเลย
ล็อกอ๋ออ๋อ
ทำไมคุณโดน
ดาวไม่ตก
พอดีเลย
Nope.
แหมแหมจะมาเกี่ยวกูจะบ้า
ไม่เห็นนะ
เห็นยืนนิ่งๆดี
เอาก็ต้องยืนนิ่งๆดีเลือดไหลขนาดนั้น
ไอ้ผมมีตายเกิดอะใช่ปะวะ
ใช่ไหม
ไม่ใช่
Why are we still here? ไอ้เหี้ยรูปปีเหมือนกันคุณไม่ได้มอง
แล้วมันคือลืมโอ้ยเป้ามันเยอะจนผมจะโอ้ย
เป็นไง
คุยก่อน
เป็นไง
คุณเจล
เป็นไงคุณ
ไม่โดนได้ไงวะ
นกไม่ออก
คือคนจะเบาตีกูอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ย
เอา
รองเท้าอะไรแปลกๆไม่เห็นมีเลย รองเท้าอะไรแปลกๆไม่เห็นมีเลย
เฮ้ยผมว่าผมว่าแปลกๆแล้วพี่ โอ้ยแรงแรงแรงอันนี้แรงอันนี้แรง
คุณมาทำไมคุณไม่รู้เหรอไอ้เทลสายเวทอะ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
เอ๊ะเมื่อกี้ตาวิเศษเห็นนะ
อุ้ยเหี้ยคุณคุณบาสแรงมาก
กูแถบจอกลับมาเห็นมอไซค์โดนเตะ
Nope คุณคุณคุณ
ของเงินหน่อยครับไปซื้อของเลือดครับ
นั่นไงได้แล้ว
ขออีกอันนึงขออีกอัน
โอ้ยพูดง่ายนะ
โอ้ย
ได้ได้
โอ้ย
ได้ได้ได้
เฮ้ยสวัสดีคุณนนท์ คุณนนท์เราคุยกันหน่อยไหมคุณนนท์ คุณนนท์เราคุยกันหน่อยไหมอุ้ย
ไม่คุยครับเปิดน้ำลาย
เฮ้ย เฮ้ยจะบอกนะว่า ผมอยากเข้าไปช่วยนะผมช่วยไม่ได้
แล้วอะไรคือกูโดนผลักเข้าไปในอันติวีวะ
ไอ้นั่นมันเล่นนาคาตายไปแล้ว
เขาเรียกว่าอยู่ในการคำนวณนะครับพี่ชาย โอ้
ว้า
ติดแล้วติดแล้ว
โดนอะไรวะเฮ้ย
โดนระเบิดโดนยก
โดนระเบิด
โอ้ยรถญี่ปุ่น
เที่ยคุณเด็กแว้นญี่ปุ่นวะ
เด็ก
โอ้ย
เขาแว้นไม่หยุดเลยไปเด็ดอ่ะ
แหวนบิดสามร้อยหกสิบองศา
ผมบอกแล้วผมจะได้วันก่อนพวกคุณจะตายอ่ะ
คันนี้แรงมัน
มันหอบกองกีด้วย
โอ้ย
เฮ้ย ผมผมชนผมเตะผิดคนขับ อ๋อมันคืออันนี้
เอ็มดิฟลงไปเลยไปเตะคนซ้อนหน่อยเฮีย
เอ้ยตำรวจตำรวจผิดกฎหมาย
วิ่งมาสามคนเตะไม่เตะมอไซค์อะเตะคนวิ่ง
ไอ้เหี้ยเล็งเล็งไปอีกคนโดนอีกคนนี่
ว้า
นี่ระเบิด
ผมไม่เกี่ยวแล้วนะกูเยอะเกินไปอ่ะกูถอยมันไป ว้าโดนไล่แล้ว
ทำไมทุกคนทุกคนมีนี่กันวะ
แกงระเบิด
โอ้โหโคตรแรง
เดี๋ยวสองสามตัวเกม
ไปจากคนระเบิดเหรอ
กูไปแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโรลินแคนเดอร์ไอ้สัตว์กูไปละ
ไปของนั่งนี่หัวชนะแล้วเนี่ย
ประมาณดอทปึ๊บ
ไป
กูโดนเกียร์กูโดนเกียร์กูโดนเกียร์
กูเดินเกียร์
ผมบอกแล้วผมจะได้ว่าคุณจนกว่าจะตาย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่เป่าฟรีพี่เป่าฟรี
เฮ้ยเป่าลูเป่าลูโบมีชื่อใหม่อีกแล้ววะ
มอไซค์
ไม่ใช่
เฮ้ย
มีชื่อ
เว้ยคุณกันกูน้อย
เลี้ยงโบ
ให้คุณน้อย
มีชื่อใหม่อีกแล้ววะ
มันเมียดมันแอสซิน
เออพวกคุณขอยมาก่อน
หาตัวเองไม่เจอ
A subject has been terminated.
คงไว้คนไว้คงไว้คงไว้แบบนี้แหละได้อยู่
เอาบอลก็ชนะแล้วจริง
ตีไม่ได้
ยิงเบาได้อะ
ได้ดิ
เอาเอาได้ก็เอารอร้านอยู่เลยเอาดิเอา
ไม่ไหวหรอกไอ้ยิงพวกคุณอ่ะ
ได้เหรอ
โอ้แล้วนะ
นี่ตามแท็กซี่เนี่ยเลยรอโอกาสเฉพาะ
Test subject shut down. An enemy
เดี๋ยวก็รีบไป
คนเลย
survivor.
ตายคนนึง
เขาบอกว่าเขามีไว้ลิงถือโอ้ย
โอ้โอ้
โอ้ย
ถือไว้
ไอ้เหี้ย
ผมเป็นแค่แทง
ไม่ไหว
เลยเลยเลย
โอ้ยเฮียโดนคุณยูหลุยถ้วยไปใส่ไม่เท่าไหร่แล้วเฮียโดนมันโดนลินหลุยถ้วยไปใส่กูฉุนแล้วไว้เฮีย
ไม่มันแพ้แต่ที่ผมแบบสุ่มตัวแล้วแบบลืมเปลี่ยนอักเมนเล่นนะ
เขาต่อยเกมว่ะ
เนี่ย
ไม่ถ้าผมเล่นอาคาน่ากับเอารูนมาถูกอ่ะพอจะมีภาพอยู่เว้ย
จะได้
เกมไทยเราวะ